เฮ็ดนาเล
อู้
นาเลเด้
เฮ็ดหน้าแหลนั่นน่ะ ฮะ
เฮ็ดนาเลใหญ่
ปาดว่าแต่พี่น้องเขาบ่เห็น อุ้ยเนาะ รุ่นนี้ละปิ่งปนเนาะ
ปิ่งป่นโอ้ยเนาะโอ้
แม่ปาดขา
ย
เห็ดไข่พี่น้อง
โอ้ดอกงาม
ดอกงามสวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกัน ยามเช้าๆจักน้อยครับมื้อนี้อากาศดีๆครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อพี่น้อง เข้าป่าอีกรอบเลยครับ ช่วงนี้ก็ว่ามันจะสิเบิดเฮ็ดก็บ่เบิดจักเทื่อก็ได้เก็บอยู่เรื่อยๆพี่น้องเลย
ฝนบ่เซาพี่น้องสวัสดีค่ะ
สาวกิมนั่งกจออยู่
พ้อเห็ดไข่พี่น้อง
ประเดิมดอกแรกแหกมานกันเด้อพี่น้อง
เห็ดไข่ข้างทาง
เห็ดไข่ครับ อืม
ดอกงาม
ก็จะมีดอกหน่อยดอกเดียวเนาะ ขาใหญ่ครับ เข้าชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เด้อครับ จะลุ้นนำกันเรื่อยๆครับมัน เป็นตะเปียกฝนบ่เฮา หึ คือยังฝนสิตกเองพี่น้องเลย นี่ไข่เห็ดอีหยัง ชิตะโลยตัวนี้ ชิตะโลยใหญ่ โอ้ขาวพี่น้อง เจอไข่ละโงกพี่น้อง ครับ เห็ดละโงกออกอีกแล้วพี่น้องเลย ไข่น้อยเนี่ยกำลังเกิด น่าเลยพี่น้อง ฝนแบบส่งที่สิตกเลยครับ ลงเม็ดจีดอกไปปล่อย
อื้อ
ไข่ละโงกพี่น้อง
มันหลงมาแต่ทางไหนอีก
โอ้โห ละโงกมันออกอีก
มันกำลังสิออกใหม่นี่บ่เนาะ
ฝนตกปานนี้ก็สิออกตัวเห็ด ตกมาเศร้าเถื่อเนาะ ไข่ละโงกนะพี่น้องอุ้ยกำลังขึ้นครับ ฝนก็ ตกตกหยุดหยุดพี่น้องฝนลิ้นครับ ไข่ละโงกนี่ ใช่ไม่อยู่เปลี่ยนเดี๋ยว ฮะ
เป็น มีคนมาเห็นเนาะ
มีคนมาเพราะ มือบ้านเขามีงาน เขาเลยบ่มา นี่เห็ดผึ่ง เอาได้บ่อู้
มันคืออันนั้น
ผึ่งไข่ เหลือง
ไข่โอ้เน่า
เน่าจ่อย ดอกบ่ใหญ่คือช่วงตะกี้เนาะ ช่วงดินแห้งๆ ฮะ ผึ้งเหลือง
นี่แหละเห็ดเผิ้งแซ่บ
ฝนปอกแป๊กปอกแป๊กเด้อพี่น้อง คนหาเห็ดบ่ถอยคนเบิ่งคลิปอย่าถอยเด้อครับ
นั่น นี่ออกเป็นหมู่ถึงบ่เนาะ เผิ้ง ออกไปพุ่นเอ้ย
ของจัดกันมา ผึ้งเหลืองเด้อพี่น้อง เห็ดนี่แซ่บเด้อครับ ฝนกะลิ่น บรรยากาศแบบนี้ครับหาเห็ด บ่ฮ้อนเด้อครับ เหลือง
มัน
เหลือง
บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะมันห่างแรงเนาะ เห็ดไข่ก็บ่ค่อยมีจูมแล้ว
จูมหน่อยๆลาย
บ่เห็นโพนแป้นโพด
บ่ได้ไปเบิ่งเห็ดอยู่ฝั่งซี่เนาะ แต่สิไปอยู่ดอก จุ่มเห็ดไข่
เจอเทินมาพี่น้องมัน มันลบอันนี้ ลบใบไม้
ไม่บังนี่เด้อันหนึ่ง
ไม้บังไข่
อยู่นี่ นี่เด้ นี่
เอา
ไม่โปกไว้ เจอเห็ดไข่แล้วพี่น้อง เห็ดดอกบานๆนะพวดนี่บ่ได้ค่อยเจอง่ายเด้อครับ สงสัยมื้อนี้เขาบ่มา <laughs> ถ้าตันบ่เจอง่ายเลย เขามาไต่ คือคืนหนึ่งสองรอบสามรอบเนาะ นี่เห็ดไข่น้ำพวนนี่บ่ค่อยเจอง่ายเลย ส่วนมากเจอก็เจอแต่ดินเพียงเนาะดินเพียงก็คือดินข้างโพนนะครับ
พูน พูน พูนมันแป้นแรง
เห็ดละโงกกันเห็นไข่ออก ก็บ่หลายครับออก ถ้าเขาไปเก็บทางอื่นก็ได้หลายเนาะ จุ่มเห็ดไข่เลย
เฮ็ดนาเล
โอ้
นาเลแล้ว
เห็ดหน้าแลนั่นน่ะ ฮะ
เฮ็ดนาเลใหญ่
ปาดว่าแต่เห็ดไข่เนาะ
โอ้พี่น้อง
แต่ตัวว่าเห็ดไข่เพิ่นก็เชื่อเด้เนาะผู้เพิ่นเบิ่งเนาะ ก็แนวมันออกนำโคตรอยู่
อืมดอก
นี่เป็นอันนี้นาแลอยู่นี่
พอเฮ็ดไข่ สองดอกน้ำโพนหน่อยพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
ผู้นี้เทิงๆจูมเห็ดไข่ ผู้นี้จูมเห็ด
เออเห็นแล้วดอก
เห็นแล้วบ่ ว่าแต่บ่เห็นเอาดอกเอาจูมนี่ก่อน
โอ้ไหว
เก็บมันด้วยจุ่มๆพูดทางเทิงทางนี้ ลูกเพิ่นกำลังพากันม่วนอยู่เฮาก็มาหาเก็บเห็ดเนาะเขาบ่มาเด้ สองดอกนะ เดินทางเดินเข้า
เขาอะไร
จุดไข่ครับ จุ่ม นี่เห็ดไข่พี่น้อง
โอ้ดอกงาม
ดอกงามเลย งามงามก็เบิ่งแต่คนเก็บโลดเนาะ เก็บให้มัน ครับบ่มีคนมาก็สิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องสิได้เฮ็ดเก็บเห็ดนำโคนนะ ถ้ามีคนเข้ามาก่อนนี่บ่ได้เขาบ่ได้มาไต่
แสดงว่าเขาบ่ได้มาไต่
คือว่าครับเขากำลังม่วน
จุ่มเห็ดไข่
เห็ดเผิ้งดอกนี้แหม
เพิ่งเข้า
เผิ้งเข้าดอกบักอย่างงามเลย
งามดอกเดียว โคโล
ข้างทางแสดงว่ามีคนมาอีหลีมื้อนี้เนาะ ก็มีแต่ว่าคนบ้านอื่น แต่บ้าน บ้านตะคองเนี่ยบ่ทันเห็นนะ
งาน ค่างานกฐินพี่น้อง
เขาค่างานกฐินครับ กฐินบ้าน บ้านสะกุด แต่กฐินบ้านผมอยู่สิ้นเดือนครับ เห็ดแดงพี่น้อง ดอกเดียวโครู้ บ่มีหมู่มีพวกเลย แดงใหญ่ครับ เห็ดกอแดงนั่นแหละครับ
นี่
เออ
ตั้งเฉลย
พี่เก็บพี่ก่อนอ้าวเห็ดแดง มีดอกเดียว
หึ อี
บ่มีหมู่อยู่
ก็แดงใหญ่ ไข่ออกน้ำหืน งัดเอาพี่น้องโอ้
ก็ใหญ่อยู่เดะล่ะขูดขาเขาอยู่ลึกๆ
ขาเพิ่น
อยู่ในหูเนาะขึ้นบ่ได้
มา
เอ้ออันเห็ด ลังเลลังนั้นนะดอกใหญ่ก็เห็ดไข่เว้ย เก็บมาถ้ามีคนมาบ่ยังดอก
มีคนมา
เห็ดไข่ ฝั่งสี่มีบ่น้อฝั่งสี่
มี
บางทีไปเก็บดีๆออกหลายดอกนำไหนอยู่หั่น
งานเป็น
น้ำรูปสีน่ะสิเป็นแต่เห็ดออกเนาะนี่ไหมในห้องเนาะ
โอ้
ถ้าเห็ดออกดีเนาะ อันนี้ไข่เห็ดจีเห็ดเห็ดไข่ก็ จีเห็ดไข่ตัวนี้ เห็ดจีเทาเด้อพี่น้อง พี่น้องเขาบ่เห็น อุ้ยเนาะ
มันอยู่
จนเห็ดสิเน่าเว้ย
อยู่น้ำอุ่มใหม่
นี่แหละรุ่นนี้ละปิงป่นเนาะ
ปิ่งปนโอ้ยเนาะโอ้
แม่ปาดขา
ย
โอ้สองดอก
โอ้
เอ้อพี่น้องเลยนี่แหละ
เออเออ เออ
หลุดออกดอกใหญ่หลาย พอสิฮอดบ้านก็สิเป็นแนวใหม่ละเห็ดเนาะ
โอ
อยู่หม้องเดียวนี่เว้ยพี่น้องเลย
้
เอาสิเก็บให้ หม้องเดียวนี่สี่ดอก จุ่มน้อยๆกันเอาไว้นะ เขาบ่ได้ออกน้ำโพนเขาออกข้างโพนเนาะ
มันพูด
โพนน้อยๆเพราะคนยางโพนจน ยางอ้อมจนเปลี่ยนเลยพี่น้อง ถ้าลูกเห็ดแล้ว ว่าเขาจิ้มมาจนวายเนาะเบิ่งละ พี่น้องจุ่มกันอยู่ครับ ก่อนอยู่แต่เห็ดไข่ ไข่เห็ดละโงกละโงกเหลืองนี่นี่เที่ยวนี่เนาะ
ลูกเหลืองกำลังสิออกว่าพี่น้องนี่เบิ่งกำลังเป็นไข่
ละโงกกำลังสิออกดี แต่ฝนซ่าๆนี่ น่าจะออกหลายเลยนี่
ฝนก็ตก เมือกก็เมือกพี่น้องเบิ่ง
เออมันเมือกอยู่ ทางในก็มีเด้อ
ขี้ดินนะ
พูดอะ เหลือง
มันก็แกะเรื่อง
ไข่น้อย แถวนี้ให้เห็นละโงกออก
อืมไข่ มันมันสิออกอีกนี่เนาะ
บ่ว่าสิออกแล้วออกอีหลีนี่แหละ ครับมากะมานอยู่เด้อพี่น้อง
ตีนมันเปียก
ดีแต่เปียกก็เก็บเห็ดก็สิบ่งามมาเด้อ เห็ดบดเก่าเด้อพี่น้องสิมีบ่มื้อนี้ ป๊าดน้ำซี่ขึ้นหลายคัก ไหลแห้งพร้อม เขามา เขามาเก็บแล้ววะ บ่คันเบิ่งคักโอ้น้ำซี่ขึ้นบักยางแห้งนี่ มีจูมอยู่นี่จูมหนึงนี่ เออน้ำซี่ขึ้นคัก โอ้มีอยู่มีดอกมีจูมอยู่นี่ ทั้งจูมทั้งดอก เก็บเลยบ่ เก็บหมดเลย เขาบ่เห็นซื่อๆบ่ทางต่ำๆเก็บแล้วแหละ ฮะ อันนี้ เออน้ำซี่ไหลแห้งเด้อมื้อนี้
อู้น้ำซีขึ้นแห้งแท้พี่น้อง
น้ำซี่ขึ้นบักอย่างคักเลย
อ้าบ่แม่น
มันน้ำสิท่วมบ้านบ่
น้ำสิท่วมบ้านอีหลี
<laughs> มันเคยท่วมเด้อครับบ่บ่เคยท่วมเด้อ
อู้ขึ้นแห้งคัก
แต่โดนแล้วแหละ น้ำไหลแห้งน้ำหน้า ลอยข้ามได้บ่นี่
ลองเบิ่งนะ
ลองมึงบ่สิไปจอดอยู่ไสล่ะ จอดอยู่เพื่อท่าตุ่มบ่คือ คือบ่มีบ่ มันคือจูบเห็ดไข่นะเก็บบ่ มันบ่ออกคือเขามาเก็บ
อืม
แห้งเด้อพี่น้องมางวดก่อนบ่ได้ขึ้นปานนี้เด้อครับ มางวดก่อนยังเก็บเห็ดอยู่นี่เอง ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งทางพี่ก่อนเดี๋ยวลงมาแล้ว โอ้ ทางพี่ จูมเห็ดไข่ มาเก็บซองเทื่อได้บักอย่างหลายเด้อมารอบนี้บ่ได้ปานใด ใช่ เออ
ลูกตาเขาจังเนาะ อืมหลัง ก็
อากาศดีเว้ย จุ่มหน่อยๆป่าแถวนี้ค่อนข้างรกเด้อพี่น้อง เป็นป่าฟังซี่ครับ
ฟังสิ
มันจะมีชื่อเรียกแต่ละทาแต่ละทาอยู่ครับถ้าคนในพื้นที่เขาอาจเขาก็จะรู้ครับ ยามคืนบ่กล้ามาดอกพี่น้องย้านหลง
พี่น้อง
จุ่มเห็ดไข่พี่น้อง
หางทางเลยพี่น้อง
ฝนก็ส่งสิตก สาวจิมก็ว่าอยากไปแห่กฐินนำเพิ่น นกเอี้ยงก็
พายุเข้า
นกเอี้ยงท่วงท้องแซ่ๆฮู้เห็ดแต่ดอก
หึ
นี่เห็ดเอี้ยง
ที่นั่น
เห็ดหยังเอาบ่ เอาตัวเนาะ นกเอี้ยงฮ้องแซ่ๆอยู่ กำลังดันดินอยู่
มาติดไข่พี่น้อง อี
นี่เฮ็ดจั่งใด <laughs> ไปเอาเสียมมาขุดเอาเนาะมึง
ออกน้ำหู
ออกน้ำหูเลยครับ
อืม
นี่ดอกใหญ่เลยนะ
โอ้ ออกน้ำหูพี่น้อง
อยู่ข้างล่างขาเขา
ดอกบักใหญ่มึง
โคนน้อยๆเนี่ยคนบ่ค่อยสนใจเนาะ
อืม
เขาเบิ่งแต่โพนใหญ่
ยังใส่แต่คนใหญ่
ฝนก็ตกเด้อพี่น้อง จักบานพี่น้อง นี่บ่ ดอกหนึ่ง
วันไหนเนาะ
โพ่นอะไร
โอ้ยฝนตกพี่น้อง
เราเคยเก็บ
นี่นะ
ฝนก็ตกเออพูดพ่นข้างใน พ่นที่มันเหลื่อมๆไปเบิ่งหันปะมองต้นยูคาจักหน่อยก็ออกไป
มีดอกบาน
ฝนตกเนาะ เดี๋ยวฝนตกบ่หยุดที่เขาบ้านกันเด้อพี่น้อง ก็เที่ยวตกเที่ยวหยุดแล้วล่ะครับฝนก็ได้เออ
มื้อนี้มาเฮ็ดไข่ค่ะส่วนหลายเนาะ
นี่ได้เฮ็ดไข่เด้อครับ เห็ดได้งามๆอยู่พี่น้อง
อืมพี่น้อง ไปจุ่มทั้งบ้าน
เห็ดก็มีแต่เห็ดหนุ่มเห็ดเฒ่า ซ้ำคนเก็บล่ะเห็ดก็ได้ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อครับเดี๋ยว มื้ออื่นก็สิหาเห็ดคือเก่าล่ะพี่น้องช่วงนี้ก็จะลงแต่คลิปเห็ดเด้อครับพี่น้องก็จะฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะฝนก็ตก
อืมฝนมันตกครับ
เรื่อยๆเนาะ
อยากเก็บต่ออยู่ดอกเดี๋ยวบางทีรอบบ่ายออกมาเนาะ
ตกบ่หยุดจักเทื่อ ลงไปมาเบิ่งอีก
อืม